สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
เปิดแสดง
เราก็จะมาดำนากันนะคะทุกคนมาดูอ่ะกี่รอดไหมเนาะดำนาวันนี้ มาดูกันเด้อ
หมอเขาช่วยผมพี่ยังอยู่ไม่ได้เลยยังจะเจ๊
ซ้อน มา ยาวไปเดี๋ยวคนเอาใส่กล่องออก
แม่จะเหลียดิจะเหลียดิเราไม่เมาก็ชั่ว
ไม่เหลือน่ะ
ไหวแต่พี่กันเขามาที่ปูจะบ้านเขามาเยอะเลยเลยทั้งผีทั้ง
เปี้ยน้องต่อนี่แหละ
ผีผีเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้แหละ
มันกินบัวกันกินเลย
เปี้ยน้องต่อน่ะ
เขาใครออกใครแปดห้า
อืม นี่ก็ชวนหมอกินเนี่ย
มาได้กินก็ถ้าได้ยินก็มีเราเนี่ย
นั่น
นานโอ้กลับไปนี่ย่าต้องถามหาแน่นอนเลย เหมือนเหมือนยายบอกว่าวันนั้น มันไปทำอะไรกันอีกแหละสองคนนี่ลองถามนางนั่นก็บอกว่าแม่ไปเฉยๆส่งแม่ไปเฉย
เชื่อไหมไม่
ใส่ให้เองด้วยตรงนั้นน่ะ
อ้าวตอนทำในเช่นคิดกันเนาะที่นี่เนาะ
ฮะ เออ เดี๋ยวก่อนถูกขังแล้วถูกขังแล้วถูกขังแล้ว จักตัวนี่ขังจักตัวนี่สองตัวแล้ว
ตอนเช้านี่ไปใครไปมันไก่กันทันพอตอนค่ำไปเที่ยวก็ยกพากันแล้วบุญ
ตอน
แรงเว้ยกว่าเป็นลม
ตอนค่ำปรึกษากันตอนตอนตอนเช้าน่ะกลัวโควิดกัน
อืม
ๆ
พอตอนค่ำปรึกษากันว่าจะไปทางไหน
พอตอนค่ำโควิดจะอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวจะอืดเลย
พอใกล้จะเลิกงานเรามารวมตัวกันใช่จะแก้ไขกันไปทางไหนจะจะถอนกันทางไหน
อืด มันหัวจะอืดบ่นี่ อืมปลากระแยงไม่ใช่แม่ไทยบ่นี่
เราจะได้ท้อนแล้วเขาก็ร่วมตัวเขาเอง
อ่ะโอ้ตกน้ำเลย
มาก็เป็นใจกันเนาะคุณคลำคุณคลำเลย
นี่แหละไม่รอดเหรอ
ยามมันไม่ร้อนไอ้
แต่ถ้าพูดถึงว่าระลุ่มจักหน่อยก็จะดีเนาะ ใช่รีนรีนนางว่ารีน
ทำไม
นะพายก็ได้นี่
อ้าว ไม่เอาไม่เอา
ทำไม
ฝนก็จะวิ่งขึ้นแต่บนโคกเอง
ถ้าจะขึ้นนี่ก็แม่เที่ยงกันแล้วเนาะ
เรื่องของทีเนาะ
แล้วเขาก็เหม็นมียาเลยอ่ะอีนางยาดีแท้
นะพะ
หวานท้องที
อืมข้างนอกมันยามาขนาดขึ้น
ดำไม่ค่อยได้ดูหรอกมันแต่ดำ
ใช้ขึ้นตั้งสามทีจะขึ้นมาเพี้ยไม่รู้ไหมยามาก้าไหลลุง
เอาไปให้ อะไรนะ
นี่ตรงนี้แหละประกอบ
ลืมแล้วพาชื่ออะไรนะลืมละ
ตั้งแต่แรกอะนะ
อันนี้แหละ
ไอ้ริ้วเอาไปให้ริ้วเล่น
หน้าปลัง
เล่นไรนู่นกูเก็บไปใส่เบ็ด
คอยมาปังเขตภาคกลาง
คือไม่เอามันมาเนาะบ้านนี้มันก็คงเล่น
ฮะ ว้าทำมาก็น้ำมันก็
เขตบ้านกวนน่ะประกอบเชื่อไหมบางเจ้าน่ะแดงมันมีขาวขาวสักเม็ดน่ะอืมเดี๋ยวนี้ริ้วเขาไม่ได้เป็นไอ้นี่แล้ว
ลุยหมดแล้วนี่ ค่ะ
ไม่เป็นไร
เขามีเขาโหลดแต่หนุ่มๆอยู่ในโทรศัพท์เขาเต็มเลย
เกาหลีเกาหลี
มีแต่โหลดไม่รอเขาไม่โหลดนะ
ย่าไม่ออกจากบ้านนี่
อืม มันขาวมันสะอาดจน
ยายยาย เพื่อนพี่จิเพื่อนผู้หญิงผู้ชายผู้ชายที่ยายชื่อโอมพี่จิไอโอมมัน
หนูเอาเอามัดมือไป
โอ้ก็มันห้องหนูนั่นแหละยายว่ะเออยายไม่ว่า
เอาใครปิดอู้แม่ตันทางหนู
อ่าหนูหันตูดโลกออกว่ะ เออก็อย่างงี้สิเองคนละหนาออกเลย
อยู่ในโทรศัพท์มันตัวใหญ่เด้ไอ้หลิว
ตัวนี้ตัวมันก็ใหญ่
มันใหญ่มันมันไม่ได้ตากแดด
จริงใหญ่แล้วไอ้ผมก็ยาวด้วย
มันขาวดิมันสะอาดเด้น้ำมันอะไรมันเค็ม
ไอ้เฮาก็มาก
อืมไม่พานจะได้ลูกเขยแต่อายุสิบสามปีก็ไม่รู้
โอ้โหสิบสามนึกว่าจะปสี่ปห้าน่ะ
โอ้ยอย่าว่า
โอ้ย
จะได้แต่พรุ่ง
คารมคมคายมันดีด้วยนะ
ฮะ จะได้แต่พรุ่งนี้มารื่นนี่แหละ
อุ้ยมันสุดยอดดิ
นั่นแหละให้มันได้ไปเถอะพระคนมันว่าแต่ฉันดีนะ
หาเผื่อพี่นุ่น
ฉัน
กูจะไป
ด้วยเนาะ
น่ะอุตส่าห์ดีใจว่าลูกฉันน่ะแรดมันก็หาว่าฉันน่ะพูดประชดพวกมัน
ว่าอะไรมัน อืม หาว่ากูไม่เห็นได้ว่าอะไร
อันนี้อันนี้ก็เปิดโทรศัพท์ไหมนี่
เปิด YouTube
ได้ลงคือ โอ้อู้เปิดไม่นางเมื่อกี้
เปิด
อู้ว่าแต่เขาปิดแล้ว
ไม่เป็นไร
ปิดอะไร
มันเป็นไรดอกลูกกูน่ะนะกูอยากให้มันแรดจน
เออ เขาพูดสมัยใหม่ไม่รู้เออ
ได้ผัวกี่คนกูก็ไม่สนดอก แต่อย่าให้มีลูก
เขาว่ายังไงรู้ไหมนะฮะ
มึงรู้ไหมกูอยากให้มันได้ผูกพันสองพันพันสองพันเมมอาทิตย์ละครั้งนู่นน่ะ
พวกปึกน่ะได้อันเดียวพวกสลัดอะไรหลายอัน
โอ้
ไอ้นิ่มก็จับแล้วสลัด เจ้าก็สลัด
เอามันอยังงานเอง
พวกข่อยนี่เด้มันติด
แต่เขาเรียกอะไรนะ
อยู่ได้แมมเดือนหนึ่งผูกแขนเอามาอีกพัน
อะไรนะ
พวกปึก
สองพันพันสองพัน
ได้อันเดียว พวกสลัดได้หลายอัน
ได้เงินใช้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
บ้า
ฉันน่ะอุตส่าห์ดีใจว่าลูกฉันแรดลูกฉันมีหนุ่ม
กูเห็นเงินน่ะ กูบอกลูกกูอยังงานเอง
มันก็พากันว่าฉัน
นางเอ้ย เอามาอาทิตย์ละคนอาทิตย์ละคนแม่ก็ไม่ว่าดอกลูกให้แต่มาผูกแขนแม่อาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพันก็พอ
อืมก็เลยคุยไปอีกหนึ่ง
ว่าแต่แกเอาทีละแสนนะแม่นตัวนี้เอาทีละพันมันก็
เออ อย่าเอาหลาย
หลายอาทิตย์ ปีเดือนหนึงก็ได้แต่สี่พันเนาะ
ใช่แล้ว
บัดนี้ปีนึงจักเดือนมานี่
พอดีแล้ว พอดีเราก็พอได้ใช้อาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพัน
โอ้ตายเลยคลิปนั้นกี่ดังอยู่ตอนนี้เลยเนาะ
ใช่
ลืม
แตกบึ้มแต่เดี๋ยวนี้เลยนางเอ้ย
แล้วนุ่นลูกสาวชาวนาน่ะที่บ้านคือกัน
ตายแล้วทีนี้เขาจะว่าน่าอย่างไงทีนี้
เขาไม่ได้ว่าดอกโควิดเขาไม่ว่าดอกเขาก็หากินกันแบบนี้แหละพอเอาตัว
ธรรมดา
อันนี้เขาเรียกเฮฮาเฮฮา
รอดได้
เฮฮาภาษาบ้านนอก
นี่แหละคือการดำนาแบบสนุก
มันจะพอได้ไหม
เขาคุยกันแกเครียด
มันเหลือแม่อาทิตย์ละพันนั้นฉันสายหมดแล้วนี่ยังไม่ทันเกิดนี่เขาคุยกันแก้เครียด แก้ไม่ให้เครียด
เกิดยังนะพา
ฮะ
คุยกันแค่คลายเครียด
อาทิตย์ละพันแหละ
เออจักจะให้ว่าไงมึงเอ้ย
เขาคุยไม่ให้เครียดโควิด
เกิดหรือยัง ไปพุ่นไปเอามาลาดกันป้าจะไปจากนี้
นี่ไฟนี่แหละจะเป็นหมูอีกทีนี่
เอาหัวหน้าขาวคน
เป็นหมูด้วยกันตรงนี้หลายหลายหลายตัวอยู่
เด็กก็จะเอาเมียก็รีบเอาซะเลย
เออ โควิดน้ำท่วมมาตายน่ะ
น้ำท่วมตายก่อนเมิดไม่ใช่เมีย
จับก็จับวะจับไปเป็นช่วง
นี่แม่กำลังดำนะครับนุนป่าโหนงนะครับ บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน
ๆช่วงนี้นะอย่าห่างนะแม่นี่
ตรงนู้นกับฝนเหมันฝนจะตก
ห่างนี่ป้าไปนั่น
ฝนตกแล้วแหละ บรรยากาศฝั่งนี้ก็สว่างนะคะ
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แต่มันก็ดีอยู่เนาะทำให้นั่งไม่ขี้เกียจเพราะถ้าเกิดแดดร้อนนั่งก็ขี้เกียจเนาะป้าเนาะ
เออ
เนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
อ่าดู
แดดมันไม่แรง
ดูแม่ยายนุชนะคะ ตอนนี้ดำเลยนะคะ เราเอ่อจิโดนจับมินี่เราเอาผู้สูงอายุมา
ผู้สูงวัยสว
ดำนา ผู้สูงวัยสว
สูงวัย
ประมาณสามสามสี่คนได้อู้มีคนแอบอู้นะคะ ทุกคน มีคนแอบอู้ <laughs> ป้าแอบอู้
กดแอปปูหาปูด้วย
หาปูด้วยนะครับ <laughs> หนูนะหนูนะ
หาปูด้วย
เยลีหอบนี่เลยเอ้าเสือเหลืองนี่ใคร เอ้า โอ้หนังกระติกก็อยู่ข้างหลังโคตรเท่เลยนะพอพอพวกนั้นกระติกทำไมพ่อมันคือไม่พกปืนคือลูคือพ่อคนอื่น พ่อไม่พกปืนลูกซองคือลูกคนอื่นนี่
ไม่มีปืนอะ
วู้พวกนั้นกระติกใครจะกลัวเนาะ
แต่ขนาด แต่ขนาดแบบพกปืนยังไม่ค่อยมีใครมา
อ้าวเหรอ
ไม่พกปืนไม่มีใครมาหนู
ทำไมล่ะป้าทำไมไม่มีใครมา
ก็ไม่รู้
ควรพิจารณาเจะของใหม่แล้วนะเนี่ยทำไมไม่มีใครเข้ามา
เขาบอกเขาบอกว่าพ่อสมัยแต่ก่อนน่ะฟันไม่เข่าไง ไม่ค่อยมีคนมา
ใช่ไหม
ใช่
ฟันไม่เขาคืออะไร
อ้าวก็ฟันเจอ
ฟันเหยินไง
ป้าไหน
ฟันเยินแม่ง
พ่อนะดูดิฟัน
ฟันไม่เข้าแล้วไม่กล้าเข้ามาใกล้
ทุกวันนี้ทุกวันเนี่ยมันเรื่องว่าเราไงหนู
อ๋อ ทุกวันนี้ร่วงหมดแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาคือเก่า
อืม
ขนาดร่วงแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาคือเก่าอ้าว
พ่อฟันไม่เข่าไงเขาก็เลยกลัวไง
อ๋อฟันไม่เข้าตอนนี้
ใช่เขาเลยคิดว่าพ่อน่ะหนังเหนียวแต่จริงไม่ใช่ ฟันพ่อหยิน
ฟันพ่อเหยิน ตอนนี้ไม่มีฟันเหยินแล้วแม่เอ้ยฟันรอแทน เออ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนก็คุยคีโมกันบ้างจักนิดจักหน่อยนะคะ เพื่อการดำนาสนุกนะครับ
มึงก็ยืนคุยนานๆว่ะ
อารมณ์กับภาพโอ้มันเคยได้นี่แล้วเขาจะว่านางอูอีกแหละในไรทศเขาก็ว่านางอูเหรอคอมเขาคอมเมนต์เขาก็ว่านางอูเหรอแล้วเขาก็ว่านางอีกแหละเอาเอาลุงอ่า อันนี้ดำปิดทางรอรอรอแม่ก็พอปิดทางมาแล้วก็เริ่มดำใหม่นะคะ เพราะว่าจีดำรัดก็ไม่ได้เอาปิดทางเขา
โอ้ไม่แช่มันแข็ง ไอ้บนมันแห้งเราก็ตีเราก็จะได้ดำไปช่อง
มาทางไหนเดี๋ยววนจะไปเสียกี่ย่างเลยครับ
เออที่บอกไปแล้วก็แล้ว
หนูเปิดกล้องมาเด้อ
จ้า
อันนี้น้องเราก็ไปจะอีก ไอ้นี่ก็หยุดรายวันเลยที่
มาได้หรือวะ
หึหายเจ็บขาเลยยัง
แม่พ่อเอายาขาโควิดมาขวดอย่างใหญ่เลย อืม
อย่ามาแกล้งพวกมันนี่
ขวดใหญ่นั่นแหละ มันจะได้พอกันขวดน้อยไม่พอดอกลูก
ขวดอย่างใหญ่เลย
ถ้าไปเติมกูรุดพอดีเลยนั่นเอง
อืมต้องห่วงไม่ต้องห่วงลุงเลยนี่ก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอืม
เซ็ง
หนูห่างโคตรไหมเนี่ย
น้ำจะลูก
มึงก็ดูว่าลูก
เออมันห่างกระทบอะ
ดูมันห่างกันเด้อเขา
ห่างห่างกระทบมือเขามีคนห่างเบิ้งทีเบิ้งเข้ากันไปนั่นแหละแต่ว่าก็ด้วยมันห่างมันกระทบหน่อยนึง
มึงว่าไม่ห่างเลยนางกูก็ไม่ห่าง
ตกหมดทะลุหมดแล้ว
ถ้าเกิดฝนตกนะ ใส่ปุ๋ยมันเลย
ดำนาแล้วก่อน
ทำหน้าแล้วก่อนนะครับพี่ชาย
ป้าก็ยังกี่ไปซื้อระเบิดหัวมาลงเลย มันมันมันดีนะไอ้นางกูก็เลยที่สู้
ไปเลย
เผื่อกูได้เบิ้ง
น้องก็คือเดแต่ละแถวดงแดงอยู่แล้วถนนข้างล่างก็มันต้นสูงแล้วมันก็
ใช่
ไม่มีปัญหาดอก
มึงมันเอายาไม่ทัน
ยามันใหญ่แล้วก็เลยปล่อยมันงานได้เจ๊คิดก็เกี่ยวให้วัวอยู่หมดเลยจะคิดแล้วฉันฉีดยาขายาฉันก็เทปุ๋ยเบิดหัวใจแต่มันก็หัวมันใหญ่เท่าเด็กประกอม
ทีหลัง ใหญ่แค่เลยกูก็จริงนี่แหละกูฉีดแล้วฝนมานี่แหละกูก็จะไปเอามาใส่
นั่นแหละมันหัวดี
กูก็จะไปเอาอันนี้แหละถูกที่มึงซื้อไหทอมถูกใช่ไหมห้าร้อยเท่าไหรอะ
วันแพงไม่ได้ประกอม
ฮะ
ขึ้นเราได้ปุ๋ย
ปุ๋ยขึ้นได้ปะ
ขึ้นเท่าไหร
ขึ้นแค่ร้อยกว่าตรงนั้นเลย
โอ้โห
ปุ๋ยแพง
ตอนนั้นมันแค่ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบนี่หกร้อยห้าสิบ
โอ้ห้าร้อยกูห้าร้อยกู
เออเดี๋ยวนี้นะเจ็ดร้อยกว่าตรงนี้ประกอม
โอ้ฉวยโอกาสขึ้นนะเว้ย
ปุ๋ยแพง
เหยื่อพ่อค้าคนกลางเนาะป้า
ฉวยโอกาสขึ้น เอื้อแม่งเองเด็ดเอ้ย
ป้าก็ดูอะ พวกเจ๊กพวกอะไรนั่นเปิด24ชั่วโมงร้านค้าบ้านนอกห้ามปิดเกินสามทุ่มห้ามนั่งกินในร้าน
เด็ด เอ้ยเด็ดกันเลยกันเซ็ตกันลืม
เออ หนูก็มาเอาหน้าแม่ป้าเนาะหนูก็ลุงโยนจีมึงยับมาก่อนนะให้แม่นางมึงก่อน
หนูก็ทับไปด้วยว่าลูกหนู
เรียกให้หนูวะ เออเมื่อวานมีคนเห็นปะใช่พ่อกับแม่ดีเนาะมันก็เลย
ใช่ก็เลยใช่จริง ๆ เลยนี่
มันนี่ก็เลยใช่จริงๆนะตอนนี้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยดำนาสนุกนัก
โอ้มัดไอ้ดำคนนี้
กล้าจะรุ่นมาดำมันดำดำ
ตามสนุกเองกาไปโดนมันแจ๊
เออกราบพนเนมึง
มันแตะไปดู
ไม่เหลือเลย
ก็ไปจ้างถ้าคนอื่นมาเป็นเจ้าจ้างกาถอนง่ายแต่ทำจะรถจะแนบอะไร
สะอาดจริงดิ
กระเตะสะอาดกระโดนกระเตะกาแตกนี้เป็นไงได้กระเตะกาไม่แตก
มาแล้วคือคือใคร
คือของพ่อ โอ้ที่ได้รัดกูนี่นี่ยายลีนี่กูมาจะกลัวครึ่งบิงล่ะเฮ้ยยายลี มันที่เกินไปแล้ววะ
และเกี่ยวนะ แต่บอกว่ากูมาหยุดเหนื่อยหยุดเหนื่อย
กูไม่ได้นำขึ้นไว้ดอกเด้องั้น
พี่น้องของนี่
กูไม่ได้เกี่ยวเลยกูว่าหุงเขากูว่ามีคนหุงเขา
มึงอย่าหวัง ช่างมึงมาก็รู้ได้มาดำนา
กูหุงเขากินไม่เป็นเว้ย
ก็ไปเขาไปหุงไอ้หงอ
พี่เนียงถ้าเกิดพี่เนียงเห็นเอ่อวิดีโอนี่ก็ปารีบอกว่าพี่เนียงหุงข้าวกินไม่เป็น
แอมเขายังว่าให้กูขึ้นไปสวดมนต์ด้วยนี่
เออ วันพระมันมีหลายหน
ดำนานี่มีที่เดียวเด้นี่
ดำน้ำมันมีที่เดียว
ปีละครั้งเด้เลือกเอา
วันพระไม่ได้มีหนเดียว คอยไปวันหลังก็ได้
ว่ามันขึ้นบ่ว่าอันนานะแม่
มาแล้วชั่วโมงมันได้ยินไปอย่างนี้นะ
ท้องฟ้าก็คือได้เนาะประกอบวันนี้นะเนาะ
เออมันไม่ร้อนมาก
อู้เขาเรียกว่าเขาคางนางให้มาช่วยแม่
ถ้าร้อนคือทุกที่เนาะ
ใช่เอง
กูพอทำนา
ถอนกล้าสองวันนะอุ้ยร้อนจริงนะเว้ย
อืม ร้อนเอง
ถึงก็ถอนกล้านะร้อนจริง
อยู่บ้านนะฮะมันอยู่ไม่มีแต่ก็ทำงานที่ละทั่วค่ำ
เดี๋ยวรับวันนี้เนาะ
นี่กับพิษเรียนเศร้าแล้ว
ดันเก้าหาบหมากหาบร่วงพอดีให้ลุง
เก้ามืออื่นนี่แหละลุง
เดินเก้าหาบหมากหาบร่วง
แม่เดือนหน้าวันเกิดหนูเด้
ป้าหมึกก็บอกนี่เลยป้า
มันเกิดก็ไปเลี้ยงลูกดำนา
ลวงลวงลวงละหม้อกลัวละปุ๋ยเลยเด้
ไปจะร้องมันเกิด
อืม
เขาว่าตอนเอาปุ๋ยมาใส่นะ
ดีใจ
อืม
ให้บอกเขาหวานปุ๋ย
อืม
อุตส่าห์ดีใจว่าแม่จีให้ของขวัญอะไรของขวัญเป็นการดำนาพะนะ
ใช่ฝึกดำนาเองลูก ลูกชาวนาดำนาฝึกดำนาเป็นก็ถือว่าได้ของขวัญในชีวิตเลยเด็ก
โอ้เอ้ย
แต่มันจังซี่นี่ป้าไปถอยคนเยอะ
รัดก็คือรัดถอยลงมาตันแต่ทั้งว่ารัดให้มันเสมอหนา
ตามล่มครับตามล่ม
บอลไอ้มันเสมอหนาพุ่นน่ะ
อ่ามันสามคนจับไปนี่แค่
เอาจับขึ้นไปพุ่นก็ได้บ่ได้ว่าเลย นี่มันต้องไปจับอีกก็มันก็สิเสมอกัน
มันบ่เป็นหยัง
แค่ผู้สูงวัยทำไมทำไมสมองไม่เลือนเนาะ
ทำงานกับผู้สูงวัยก็ต้องเข้าใจนะคะ ผู้ชมทั้งหลาย
มัน มันบ่เสมอกับบ่เป็นหยังเพราะว่ามันยัง
เว้ากันกันเลอะเลอะเลือนถึงแน่ผิดแน่
มันยังเป็นต้นเตินอยู่อย่าไปซีเรียสขนาดนั้น
มันไม่สวยงาม
ยายก็อะไรก็ไม่รู้เขาไม่ได้เรียกว่าตายดอกเขาเรียกว่าสวรรคตหรือนี่
อีอ้วนอะนะ
ใช่
มันยังไม่ใหญ่เลยนะหนู
ได้ยินแต่เสียงหัวเราะเลยเนาะเอ๊ะเลยนะ
อันเอานั่นละออกมาเออเอานั่นออกมา
อืม อมฤต
คน
น้ำอมฤต
ถึงเวลาให้ยาแล้วใช่ไหม
ปนะ
ดูดูดูเสือเรืองไปเอา
น้ำปนะน้ำปนะ
ไอ้นี่มานะคะ
เวลาให้ยาแล้วใช่ไหมนะนิ่ม
ให้ยา
ถึงเวลาฆ่าเชื้อแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะยาฆ่าเชื้อ
ห้าสี่สิบ
นี่ก็เหลืออีกเยอะอยู่นะคะ บรรยากาศฝนก็เริ่มมาแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พวกพี่ๆน้องๆก็
ระดับโลกสูงได้
ขอบคุณนะคะที่กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ก็คือก็เฮฮาแบบนี้นะคะป้ากับเราเนาะส่วนก็
มานี่ มาหลาย บอกแดดจ้ะ
ไปจ้างคนงานอยู่บ้านน้องหมีมาก็จะมีคอมเมนต์ปนด้วยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนค่ะบ๊ายบาย
มันอีมีนา
แม่บ๊ายบายหน่อยป้าบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยายก้อน
บ๊ายบายนะคะพ่อ
สวัสดีมีนาอยู่กลางท้องนี่แหละมา
เอาปลีเต้น
บ๊ายบาย
เอ้า
ปลีเต้นเดี๋ยวถ่ายไปหาปลีได้เดี๋ยวนี้
สวัสดีมีนาอยู่กลางท้องนี่แหละกูนี่
อ่ะสวดด้วยอีมีนามาเป็นระยะระยะนี่.
บ๊ายบายนะคะ